พี่จีมองกลางนะครับเริ่มนะครับอ่ะพี่จีไปร่วมทำงานที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้างกับซีรีส์มองกลาง
ครับ ไปทำงานกับญี่ปุ่นถ่ายซีรีส์ที่ญี่ปุ่นสนุกสนาน อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับเขาดูแลดีมาก
ก็เห็นบอกว่าเขาทำตามคิวเป๊ะๆเลย
ใช่ใช่แบบว่า
แต่ว่าแยก
คือ อย่างที่เรารู้กันว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ทุกอย่างเป๊ะหมดแบบรถไฟบอกว่าจะมากี่โมงก็ตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีวันที่แบบว่า วันที่แบบ เขานัดผม6 โมงที่ที่พักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีรถมารับผมก็ลงมานั่งรอประมาณสักแบบว่าตี 5:59แล้วมันเงียบมันเงียบมากมันไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตตรงนั้นเลยผมก็คิดว่าเฮ้ย อยากเห็นนะว่าแบบว่าความเป๊ะของเขาจะถูกแบบว่าทำลายลงไหม
ต่อจากจีก็เป็นแจ็คแล้วก็จบ
ตี 5:59ก็จะถึงผมบอกลูกวัวบอกพี่อุ๋
คุยนานแล้ว
ไปด้วยกันแบบพี่อุ๋
นาน
ผม late แน่เลยวันนี้พี่ถ่ายกฎระเบียบของตัวเองไม่มีมานานเลยอย่างเงี้ย
ลบไปแล้วนะเมื่อวาน 78 คลิป
กำลังจะ
10 คลิปลบไปแล้วต้องรีบลงแล้วลบรีบลงแล้ว
เลขเวลาตี 5:59กำลังจะเปลี่ยนเลข
ผมมันถึงพวกพี่ไม่ได้เพราะผมยัง ไอ
ผมมองที่พื้นอยู่ล้อค่อยๆขับเข้ามาประตู
YouTube มันยังเหมือนยังจำกัดอยู่ได้แค่วันละ 10 วิดีโอ
ไม่มีอะไรครับผมแค่รู้สึกว่าเขา เป๊ะ มาก
บอกว่ากระแสดีมาก
รีบลงแล้วลบลงแล้วลบเร็ว
ๆครับก็ ดีใจที่ ทั้งคนญี่ปุ่นแล้วก็คนไทยพอได้มีโอกาสดู
ไม่มีอะไรในกล่องเลย
มันสนุกมันสนุกเป็น
ลบไปหรอ
ซีซั่นที่3แล้วครับ The Great Hollywood
ไม่พี่ย้อนกลับไปตอนที่เขามาส่งไทยเขาบอกเหตุผลว่าทำไม
ทำไมถึงต้องทำไมเขาเลือกเรา
ผมไม่ได้ถาม ผมไม่ได้ถามครับพี่แต่ว่าเดี๋ยวถ้าผมเจอผมจะถามทีมงานญี่ปุ่น
แล้วเราคิดว่า
รู้สึกไงที่เขาเลือกเรารู้สึกไงที่เขาเลือกเรา
ผมดีใจมากผมสนุกสนานเพราะว่าผมชอบความเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะ enjoy กับการกินอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอไปญี่ปุ่นก็ได้กินข้าวกองเป็นอาหารญี่ปุ่นที่คนรู้แค่นี้ก็ happy แล้ว
พอได้ร่วมงานแล้วมันได้อะไรกลับมาบ้างสำหรับเราการร่วมงานกอง
ผมว่าอย่างแรกอะสำหรับผมในฐานะนักแสดง เฉดของการแสดง ของนักแสดงต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพอเราอยู่
เอาดีไปดับ
วัฒนธรรมที่แตกต่างกันวิธีการแสดงเฉดสี
ข้าวเหนียวไม่ อุ้ย ลองไปไหนอ่ะ
แม้แต่การพูดการเคลื่อนไหวมันต่างกันมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้
ใช้ อะไรนะพริก
เฉดใหม่ๆ acting เลยครับก็ดีใจแล้วทีมงานก็น่ารักมาก ทุกคนแบบว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับ
จริงๆว่าในประเทศไทยเราก็ดังอยู่แล้วพอมันก็ยังดังไปถึงที่ญี่ปุ่นตรงนี้มันต้องปรับตัวยังไงกับ เรื่องนี้
จริงๆก็ไม่ ต้องปรับตัวอะไรเยอะครับเพราะว่าเหมือนกับโชคดีที่เจอคนรอบข้างที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ไทยก็เนี่ยมีทีมอนงที่น่ารักมากๆคนรอบตัวน่ารักแล้วไปเจอญี่ปุ่นก็น่ารักมากตอนนี้ก็ปิดกล้องก็ปฏิญาณแก๊งลูฟี่ ครับเรือ
มันทำตัวลำบากมันทำตัวลำบากนะหมายถึงว่าเขาแบบกรี๊ดรอเราอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่เลยครับผมก็ปกติ enjoy ดีใจที่ทุกคน
อย่างที่ญี่ปุ่นมีคนจำเราได้เยอะไหมฮะ
เขาเรียก จีจี ครับจีสั่งจีสั่ง จีสั่งครับ มีบ้างครับเพราะว่าล่าสุดไปโอซาก้ามาครับแล้วก็ไปตลาดปลา คุโรโมะครับแล้วก็ไปกินปลาทูน่าที่แบบว่า ตลาดเขาก็จะแล่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จำผมได้ว่าคนนี้เล่นเล่นซีรีส์ที่ญี่ปุ่นอยู่เขาก็เลยตามให้ไปแล่ ใช่ถ่ายรูปมาไม่ลงเลยครับว่าจะตัดมาลงอยู่ฝากดูได้ไหมครับจริงก็ไม่มีอะไรมากแค่ผมไปแล่ทูน่าแต่ว่ามันเป็นทูน่าชิ้นละ2 ล้านเยนนะครับมันใหญ่มากใช่ครับก็เลย
แล้วเราแรกเราได้กินไหมหรือว่า
ขอให้ผมชิมด้วยผมใช้มือกินเลยผมรีบตักชิ้นมา
แต่พอความดังมันเข้ามา มันทำตัวลำบากไหมการเป็น เพราะด้วย character เรามันเป็นชัดเจน
จริงๆมันก็มีจุดที่ยากแล้วก็ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า จริงๆก็จะพยายาม คือผมว่า มันเป็นทั้ง ข้อ ดีแล้วก็ข้อไม่ดีได้แต่ก็ อยากจะใช้สิ่งที่มีตรงนี้
เฮ้ย
ต่อพลังบวกให้ทุกคนในแต่ละวัน
ถ้าถามว่ามันดีมันดียังไง
จะสกัดกันทำไม
สำหรับผม ผมว่าเราได้ไปอยู่ในรอยยิ้มของคนในแต่ละวัน แล้วผมก็รู้สึกว่า ตั้งแต่เด็กบอกว่ามันยากนะชีวิตมันเหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้ไปเห็น ได้เป็นรอยยิ้มคนเล็กๆเพื่อมีกำลังใจในวันต่อไปผมรู้สึกว่ามันมีความหมายต่อผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย ดีใจที่ได้ส่งต่อ
แล้วข้อไม่ดีคืออะไรครับไม่ดี
แล้วจุดที่มันยากล่ะจุดที่มันยาก
ก็ จุดที่มันยาก บางทีก็
แม่โบ
การที่จะต้อง
สวัสดีแม่โบ ได้ ก็ได้
ประคองตัวเอง
ใส่แว่น
ความอยาก
โตสุด
ว่า
ที่ยูเนี่ย
ใช่แบบว่าผมก็เป็นพยายามเป็นตัวเองให้มากที่สุดนะครับแต่ก็ รู้ว่า
นี่คือแม่โบ
แฟนๆเป็น เด็กๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะเป็น คือจริง
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเป็นตัวเองเราต้องเป็นตัวอย่างมันยากไหม
ผมรู้แล้วจริงๆแล้ว มันไม่ได้ยากแต่ว่าการที่มีแฟนๆไปอยู่ตรงนี้ครับมันทำให้ผมมีสติมากขึ้นที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ เอาจริงๆเหมือนผม พอผมรู้สึกพอเขาให้ผมเป็นแฟนเขาผมก็ไม่อยากทำให้เขาผิดหวัง ก็เลยโอเค มันก็เป็น ทำให้เรามีสติมากขึ้น
มันต้องปรับตัวเองเยอะ หรือว่าต้องเลิกอะไรไปเลยเลิกในสิ่งที่เพื่อที่จะไม่ให้
แม่โบจะไม่ทำ
คน
ไม่เลยครับไม่เลย เป็นเหมือนเดิมเลยครับ เป็นแบบ เป็นคนเดิมติ๊งต้องเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่า
ลูกชายอ่ะ
เขาจะอิสระมากขึ้น
อย่างดาราบางคนพอมีคนรักมากๆมันก็จะมีนิสัยที่ยอมรับเรามากไม่อยากให้เรามีจีกลัวว่าอนาคตมันจะเกิดหรือว่าทุกคนมีเรื่องนี้
จริงๆก็มีบ้างแต่ว่า
ห้ามเรามีแฟนห้ามเราคุยกับผู้หญิง
ของพี่คลิปแบบอะไร
อ๋อแต่ผมดาราคือไม่มีใคร
คน follow
ห้ามอะไรครับ
อ่า
ใช่ใช่แล้วก็ ตัวผมเองก็เป็นที่มีแฟนผมน่ารัก
โอ้แต่พี่ได้เงินจาก YouTube แล้วเนี่ย
กลัวไหมอนาคตถ้า
พี่ได้เงินจาก YouTube เลย
ไม่กลัวผม ส่งพลัง
แต่ผมมา4 ปียังไม่ได้อะไรจาก YouTube เลย
อะไรคนจะห่วงศิลปินของเราว่าห้ามมีแฟนห้ามอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยคนตาม16,000แต่ YouTube ไม่คนไม่ follow
ไม่หมายถึงพี่หมายถึงว่าคนเราอ่ะ
บอลแค่สี่
ต่อให้เป็นชาแซงหรือว่าจะเป็นภาวะอะไรก็ตามอ่ะมันแปลว่าเรามีปัญหา
เออ เอาแค่ 400 คนเอง
อะไรบางอย่างที่ทำให้เรามีภาวะ
เออ ไม่มีใครสับตะไคร้
แสดงว่าการ มันแปลว่าเขาต้องการการเติมเต็มปะ
เนี่ยจริงๆด้วยความที่เป็นจีไงแล้วแฟนเราอยู่บ้านเป็นที่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเป็นห่วงในตัวเรา
แล้วเพิ่ม ขึ้น100 กว่า
เรามีการทำความเข้าใจกับแฟนเราไหมหรือว่า
เป็น 440 จาก 200 กว่าเป็น440เพิ่มจากไอคลิป
เราแสดงตัวเรา ก็คือเรา
เขาดูไม่ห่วงเลยนะ
สืบสันดานเนี่ย
ห่วงพี่เหรอ
มันยังไม่ถึงเวลาจ้ะเขาบอกว่าห่วงนี่ไง
ห่วง ไอ Netflix อ่ะสืบสันดาน พุ่งจากยูทูบเลย
นั่นน่ะสิผมยังไม่ถามเลยเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จผมเดิน
ไอ้ที่ถ้าเกิดเราคิดว่าถ้าเกิดเรามีแฟนเขาจะโอเคไหม
ผมคิดว่าโอเคเพราะว่า ผมว่าเราเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนพี่น้องเป็นกัลยาณมิตรคอย support ให้ ชีวิตดีขึ้นมีกำลังใจในการใช้ชีวิตในทุกวันมากขึ้นมากกว่า ไม่มีครับโสดสนิทสุดสายหน้า
โสดจริงเหรอ
แต่ถ้ามีนะแจ้งใช่ไหมถ้ามีนะแจ้งพี่ทราบใช่ไหม
ถ้ามีจะแจ้ง
อ่ะถ้าเกิดถามว่าสเปคจีเป็นยังไงคะ
เฮ้ยผมไม่มีสเปคเลยแบบว่าถ้าเจอแล้ว spark joy ก็ได้เลย
แล้วที่ผ่านมามี spark กันไหมคะ
ยังไม่มีเลยพี่อยู่แต่เนี่ยอยู่แต่กับ ทีมงานอยู่แต่กับพี่เอสนะไป
เออไอ้ที่เงาเงาไหม
ผมว่าเนี่ยแหละจะมีไทม์เนี่ยแหละมาเที่ยวไลฟ์เที่ยวคือกัน
จริงๆเราเหงาไหมโสด
หิวหิวอ่ะ หิวอีกอ่ะ
หืม
หิวอ่ะเครื่องจักรหมดแล้วเนี่ย
ทำงานตลอดเวลาแบบว่า
อะไร
หิว หิวอีก
นี่เขินเหรอ
ไอ้ถือว่าความเหงามันมีผมก็ไม่รู้ทำไมเป็น
เครื่องจักรหมด
แล้วมึงจียกไม้ขึ้นมาทำไมก่อน
เขินเขินเขินเหรอ
เราหยิบน่าเกลียดแล้วสองสามรอบ
คือ ความเหงามันก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทำงานแล้วมันก็
หยิบเองบ้าง
ก็ดูแลไมค์ด้วย
happy ใช่
ตรงนี้ตรงไหน
ไอ้จริง
หิวยังไม่ได้กินเลย
ดีกันไปครับ
ไม่อยากกินกลางแดด
แต่เราอยากมีแฟนนะ
ตอนนี้ยังเพราะว่ารู้เลยว่าไม่น่าจะมีเวลา อย่างแน่นอน
งานเยอะ
ถ้าจะมีใคร อยากจะดูแลให้ดีที่สุด
ได้หัวข้อแล้ว
แต่ถ้าเกิดมีเปิดแน่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
จี จีเผยการทำงาน
เฮ้ยผมชิลอยู่แล้วถ้ามีผมก็บอกมีแต่
ที่ประเทศญี่ปุ่นพร้อม เปิดใจ ว่าโสดสนิท
แต่รอนะคะ
มีแต่งาน
ไม่มีสเปค
ขอบคุณมากครับฝากติดตามอนง 2ด้วยนะครับเรื่องนี้แบบว่า
ไม่มีสเปคสาวในดวงใจเนี่ย
สนุกมากผมพยายามไม่พูดเข้าเรื่องเพราะว่า
หัวข้อแล้วนะแค่ไม่ได้เดี๋ยวกันนะ
คือทุกคนชอบบอกว่าผม spoil ครับแต่ว่าเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าขอบคุณมากนะครับมันสนุก
บริษัทเดียวกันหมดแต่เรื่อง รักแท้คนเก่ง
แต่ว่าเรากลับบ้านไปอยู่
แต่ว่าเรากลัวหลุด
คืออนง2อะมันมีอะไรที่หลากหลายมากขอบคุณมากครับ
อ่า
งานหน้าถามว่า love scene กับใคร
จีครับกล้องนี้หน่อยครับจี
รวดเร็ว
จีมองกล้องนี้หน่อยครับ
พอพี่บอกว่าให้ต่ออันไหนมันง่ายมากเลยครับ ครับผม ขอบคุณมากมากนะครับพี่ๆครับ
ใครอ่ะเอาไว้ใครอ่ะ
แจ็ค
แจ็คอ่ะ
แจ็คอีกคนนึง
หมดแล้วนะแจ็คคนเดียวเนี่ย
ใช่หมดแล้ว จีครับก็อีกทีหนึ่ง
ขอบคุณนะครับพี่ๆครับ
เอาไปซะแล้ว
ได้ผม